อาบน้ำเลยพวกเรา อาบน้ำกันเลย นายต้องแช่นานๆหน่อยนายนี่เหม็นมากเลย อาบน้ำสดชื่น
ดูกลุ่มนั้นเล่นน้ำเหมือนจะมีความสุขจังเลย เรานี่มันชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างไม่มีเพื่อน เพื่อนก็ไม่มี เอ้ยเหงาจังเลย กินแล้วก็นอน ไม่รู้จะไปไหนทำอะไร เมื่อย นอนพักดีกว่า รู้สึกแน่นท้องมากเลย ตอนนี้อิ่มมาก
เดินไปเลยเดินไปข้างหน้านู่น เดินไปไปเลยไปไปไป
ไปไปไปพวกเราไปข้างหน้านู่น เดินไปเลย
ดูสิไอ้พวกนั้นมันจะเดินไปไหนวะ ไอ้ไอ้นี่ก็นอนขวางไม่ลูกเลยข้ามไปเลยดีกว่า ไปดูใกล้ๆสิ พอจะเป็นเหยื่อเราได้ไหม ใหญ่จังเลยหลายตัวมากเลย มีช้างเด็กด้วย
โอ้เดินข้ามไม่เกรงใจเลยนะนี่ ฉันยิ่งมีของอยู่ได้ของเสื่อม
แม่บอกแล้วว่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปช่วยด้วยช่วยด้วยแม่ไม่ช่วยหรอกแม่บอกว่าอย่าขึ้นไปขึ้นไปช่วยหนูหน่อยนะช่วยหนูหน่อย ไม่ช่วยหรอกแม่ไม่ช่วยปล่อยให้เรียนรู้เองกลัวความสูงกลัวความสูงลงไม่ได้ลงไม่ได้ช่วยหนูหน่อยไม่ช่วยหรอก ฉันขึ้นมาทางไหนวะเนี่ยแล้วจะลงยังไงอะ ทางลงก็ไม่มีกลัวความสูงอีกไม่น่าขึ้นมาเลยนะเราเนี่ยเพราะความสงสัยแท้ๆเลย ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วหาทางลงไม่ได้ทำไงดีไหมจะลงได้ ทางลงอยู่ที่ไหน นี่มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าสงสัยเราหลงป่าแล้วเนี่ย แล้วทางออกอยู่ที่ไหนไอ้เพื่อนยากตัวข้างหลังอะมาช่วยฉันคิดสิ หาทางออกจากป่าได้ยังไง ฮะเดินไปเดินมาอยู่ได้ไม่มีสมอง พื้นนี่มันลื่นมากเลย เห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังแถวๆต้นไม้ น้ำยาถูพื้นยี่ห้ออะไรวะเนี่ย หอมมากเลยพื้นเงาวับเลย เจ้าของบ้าน ชอบสะอาดสะอาด สบายใจจะเป็นแมวบ้านหลังนี้นอนที่ไหนก็ได้สบายใจ เงาแวบเลย อืมน่านอนมาก วันนี้อากาศหนาวหนาวขนลุกไปทั้งตัวเลย หนาวมากเลย เอ้ยหนาวทั้งกายและใจดูสิขนลุกหมดเลย มีอะไรแถวนี้หรือเปล่ารู้สึกแปลกๆหนาวจังเลย เอ้ยนอนไม่ค่อยจะหลับ นี่เธอเห็นฉันเป็นตัวตลกเหรอคิดว่าฉันเป็นปลาเหรอฉันไม่ใช่ปลานะเอาเบ็ดมาตกอยู่ได้ ไอ้เพื่อนยักษ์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 ฉันมันเขี้ยวนายฉันมันเขี้ยวนายฉันก็มันเขี้ยวนายเหมือนกันฉันมันเขี้ยวนายเหมือนกันเลิกไม่ไหวละนายนายไม่กินมันนิดเดียวว้าวฉันขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยสูงจังเลยแล้วจะลงยังไงฮะช่วยด้วยช่วยหนูด้วย ฉันไม่ได้เมานะอย่าเอามือมาลูบหลังฉันไม่ได้อ้วก มือมือใครอยู่ข้างหลัง มือใครอยู่ข้างหลังโอ้เสียวจังเลย เออไม่ได้เมาค่ะไม่ได้เมาไม่ได้อ้วกค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องมาลูบหลังหนูก็ได้ค่ะ หนูสิวค่ะสิวหลังมากเลยค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอีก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  เฮ้ย สองคนนั้นมีปัญหาอะไรวะ สองตัวนั่นน่ะ มีปัญหาอะไรกัน สงสัยจะมีเรื่องกันแน่ๆเลย ดูแลดูลักษณะแล้ว เอากันเอากันแน่เลย มีเรื่องแน่มีปัญหากันแน่ ฉันบอกนายแล้วใช่ไหม ฉันบอกนายแล้วกี่ครั้งแล้วไม่เชื่อฟังเราเป็นใครว่าฉันจะเชื่อฟังนายทำไมล่ะนายมีสิทธิ์อะไรมาบังคับฉัน ฉันบอกว่าให้ไปหาหนูหาหนูมา ให้ฉันห้าตัวหาไม่ได้เอานะให้หาได้ก็ไปหาเองสิ มันไม่ใช่หาง่ายๆนะหนูอะแล้วทำไมนายไม่ลองล่ะไม่ลองไม่ไป ฉันหามาห้าวันแล้วไม่เจอสักตัว แล้วมานี่บทลงโทษของคนที่หาหนูไม่ได้ฉันจะสั่งสอนมาแช่คิดว่าฉันกลัวนายแล้วฉันไม่กลัวหรอก ชอบใช้คนอื่นที่หายเลยต่อไปนี้ฉันจะเลิกคบนายไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีกก็ได้ไม่เป็นเพื่อนก็ได้ แยกกันงั้นเราตัดเพื่อนกัน ว่าแล้วมันจะทะเลาะกัน สองตัวนั้นไม่มีใครลงรอยกันเลยมีแต่ตัวแสบๆแสบแบบนี้ต้องเอาไปปล่อยวัด เฮ้ยดูนี่สิเพื่อนใครมาแอบดูเรากินเห็นไหมไม่สนเลยกินอย่างเดียวเลยนี่เรื่องกินนี่มันไม่ลืมหูลืมตาเลยนะนายเนี่ยคนกำลังอร่อยไม่อยากขัดจังหวะ อาหารนั่นน่ะเจ้าของเอาใส่จานมาให้ฉันสองตัวนี่มาจากไหนไม่รู้มาขโมยกินหมดเลย ของฉันหายไป กลางวันเรานอนเต็มที่ละกลางคืนนี่ตาแข็งมากเลยนอนไม่หลับเลยไม่รู้จะไปไหนนั่งมองนี่มองนั่นไปบางทีมันก็รู้สึกเบื่อนะอยากออกไปเที่ยวร้านเหล้ากลางคืนช่วงนี้ก็ปิดหมดเลยโควิด ของก็ขึ้นราคาอีกแพงแพงอยู่บ้านดีกว่าออกไปไหนก็ไม่ได้ไอ้นอนไม่หลับกลางคืนนี่อยากเลาะเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ใครผ่านไปหน้าบ้านเราแบบ ทำยังไงนะคืนนี้จะนอนหลับ ไอ้ตาแข็งมากเลย ฉันไปโดนตัวไหนมาเนี่ยนอนไม่หลับเลยช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับอ๋อลืมไปกลางวันฉันนอนเยอะรับแสงแดดใกล้ๆหน้าต่างดีกว่าอุ่นๆทำความสะอาดไปด้วยมันรู้สึกชิวๆเช้าวันนี้แสงแดดส่องรับวิตามินสักหน่อยอาจจะดีขึ้น คันมากเลยคันบริเวณเท้าเนี่ย เอ๊ะมีใครมามีใครมาหรือเปล่าไม่มี ฮายเลียเลียเลียให้สะอาดไม่รู้เป็นไรฉันชอบเลียชอบใช้ลิ้นเออ ลิ้นเร็วเหมือนกันนะเราเนี่ย
เอาเด็กน้อยไม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมานอน
ไม่ไม่เอาหรอกช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายไม่อยากอาบน้ำเลยต้องมานอนคันอยู่เนี่ยคันมือคันทั้งตัวเลย กลัวน้ำมันหนาวโซฟาใหม่นี่มันนั่งสบายจังเลยนุ่มนุ่มไหมเพื่อนเออนุ่มนุ่มจริงๆนุ่มจริงๆโซฟาใหม่นี่นุ่มมากเลยว่าแต่ไม่ได้ไปไหนเหรอวันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกไม่มีที่ไปเฮ้ยเห็นอะไรอยู่บนหญ้าไอ้อะไรอะไรตัวอะไรไม่รู้แบบแบบอยู่บนหญ้า เอ๊ะสงสัยมากเลยเราเนี่ยขี้สงสัย ต้องดูให้รู้เห็นอะไรไม่ได้เลยต้องดูอ่ะ โอ้อยู่มุมสูงนี่สวยจังเลยมองไปไกลๆนั่นสวยมากเลย วิวสวยมากเลยแถวนี้แพ้น้ำยาล้างเล็บหรือยังไงคันมือมากเลยคันคันอยากขูดตลอดเวลาเลย สงสัยแพ้น้ำยาทำเล็บเอาแล้วผู้ชายทำเล็บได้ไงเอาอะลืมบอกไปฉันเป็นแมวเกย์ แมวกระเทยอ่ะเป็นกระเทยต้องทำเล็บ เสาอะไรมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเต้นรูดซะเลยเนี่ยรูดเสาให้ดูเลยเก้าอี้ตรงนี้มันนั่งดีจังเลยนั่งสบายจังเลย แต่สิ่งที่น่าเบื่อที่สุดคือความคันนี่แหละคันตลอดเวลาเลยไม่รู้ทำไม ฉันต้องคันด้วยนะน้ำก็อาบแล้วแล้ววันหนึ่งนายอาบน้ำกี่ครั้งอ๋อสามเดือนฉันอาบครั้งหนึ่งบ่อยแล้วนะเนี่ยฉันคิดว่าบ่อยแล้วนะอ่ะมันก็สมควรคันอยู่ว้าว